Innovative ในช่วงนี้นะครับพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับเขตประเวศกรุงเทพมหานครที่นี่หลายคนบอกว่าโหที่นี่มีเรื่องราวนวัตกรรมให้น่าสนใจติดตามด้วยเหรอวันนี้ครับเรื่องราวของเกษตรนะฮะในพื้นที่แห่งนี้เป็นเรื่องราวของนวัตกรรมการเพาะปลูกต้นไม้ เป็นเรื่องราวยังไงหลายคนบอกว่าที่ชื่นชอบเรื่องการ ต้นไม้ดัดต้นไม้ที่เป็นบอนบอนไซแต่วันนี้เรื่องราวนี้จะเป็นการนำต้นไม้ที่หลายคนที่มีการปลูกอยู่แล้วนะฮะหลายปีก็คงมีการปลูกอย่างเช่นเฟื่องฟ้าอย่างนี้นะฮะมาทำเป็นการไม้ดัดไม้ปลูกแต่ว่านวัตกรรมนี้เป็นการปลูกที่โชว์รากให้เห็นด้านนอก เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงครับแขกรับเชิญของเราครับพี่ธนกรคชเผือกครับผมพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาเริ่มต้นก่อนที่จะมาถึงเรื่องราวของการปลูก
ก็ช่วงที่ช่วงช่วงที่เรียนอยู่นะครับก็สนใจเกี่ยวกับต้นไม้ต้นเฟื่องฟ้าอยู่แล้วครับ
อืม
อ่าฮะแล้วก็ ก็คือปลูกปลูกสวยเพื่อความสวยงามปลูกทั่วๆไปที่เขาปลูกกันอยู่อย่างเงี้ย
คือตอนตอนปลูกตอนสนใจตอนยุคนู้นสมัยนู้นนะฮะย้อนกลับไปคือปลูกยังไงครับ
อ่า ก็ปลูกใส่กระถางทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับ
กระถาง แล้วก็ขึ้นดัดดัดลูก
อ่าก็ดัดดัดเป็นทรงกลมๆทั่วๆไปอย่างเงี้ยแหละครับแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็ ผมปลูกไว้ใส่ใส่ถังไว้อย่างเงี้ยครับแล้วมีวันหนึ่งผมก็จะการเปลี่ยนใส่ใส่ใส่กระถางมังกร
ครับ อืม
ก็เทออกมาพอเทออกมาเนี่ย รากมันก็จะยาวสวยมากผมก็มองเอ้ยมันรากมันสวยจัง
อืม
อะไรเงี้ย เราจะทำยังไงมีความคิดว่าเราจะทำยังไงให้รากเนี่ย มันจะมาอยู่ข้างนอกมาโชว์ให้คนเขาเห็น ซึ่งผมมองดูอะรากมันกับต้นมันอะรากสวยกว่าต้นอีกอะไรเงี้ย
อ่าคือแบบบางคนบอกว่าดูแบบดู
อ่า
ก้านลำต้นดัดเป็นรูปทรงสวยละมาเจอรากนี่แบบโห
อ่า สวยกว่า
สวยกว่า
ครับก็เลยก็เริ่มลองผิดลองถูกตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นก็เริ่มลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับ
ลองผิดลองถูกแบบนี้กี่ปีครับถึง ถึงแบบโอเคละ วิธีการนี้
โอ้ ก็ก็ร่วมสิบปีได้ครับ
ร่วมสิบปี
ครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งมันเราไม่ค่อยมีเวลาด้วยเพราะผมก็ทำงานด้วยครับทำงานด้วยแล้วก็
อืม
ทำต้นไม้ด้วยอะไรเงี้ยพอว่างก็มาทำทีอะไรก็อย่างประมาณเนี้ยครับ
จริงๆปลูกต้นไม้คนที่ดูแลต้นไม้เนี่ยเขาบอกต้องมีเวลา
ใช่ครับ
เหมือนแบบต้องมีใจแบบมีเวลาให้พร้อมที่จะดูแลเขา แต่ช่วงนั้นบอกว่าทำงานทำงาน
คือคือเราก็ต้องแบ่งเวลาครับ คือสมัยก่อนผมทำงานโรงแรมเนี่ยผมก็ ทำงานจะเข้าเข้างานประมาณ ออกจากบ้านเก้าโมงเงี้ยเพราะงานผมมันจะเลิกดึก
ครับ
แล้วก็ เราก็ตื่นเช้าหน่อยพอตื่นเช้ามาก็มาดูแลใจใส่มัน ช่วงตรงช่วงเช้าเช้าก่อนที่จะไปเราไปทำงาน ก็ดูแลคือมันก็ไม่ได้เฟื่องฟ้าเป็นไม้ที่ดูแลไม่ยากมากครับพอถ้าเราวางรดลงรดน้ำ อยู่สม่ำเสมอ บางทีบางครั้งเรา ไม่รดมันก็ได้มันก็ไม่ตายเว้นเว้นไปบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่ตายอยู่ได้ครับมันทน
จริงๆจริงๆความตั้งใจตอนตอนครั้งแรกเนี่ยที่บอกว่าสนใจเฟื่องฟ้าเนี่ยเราสนใจแบบจะไปทำธุรกิจหรือเป็นทำขายหรือเปล่าครับ
ใช่ตอนนั้นก็คืออยากทำเป็นอาชีพเสริม
อืม
อยากจะปลูกปลูกเออก็ทำงานไปด้วยเกิดมีคนสนใจซื้อก็
อะขาย
ขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำตามที่เขาทำที่เขาทำทำกันเป็นทรงพุ่มๆทั่วๆไปอย่างเงี้ย
ก็เหมือนว่าเป็นตามทำตามกระแสตลาด
ใช่
พอเสร็จปุ๊บบอกว่าทำเรียบร้อยแล้วเห็นว่าเจอรากสวย
ใช่
วิธีการทำยังไงครับ ตอนนั้นครั้งแรกเริ่มต้นเลย
โอ้โห ตอนนั้นก็ เริ่มจากหาใช้ไหใบเล็กๆออกมาทำก่อนครับ มาทำ ทำเนี่ย
เหมือนเจาะรูอย่างงี้
อ่าเจาะรูอย่างเงี้ยครับ ทำ ง่ายๆก่อนนะครับทำมันก็ตั้งเอาไว้แล้วก็รดนงรดน้ำก็ทางเสร็จ พอทำเสร็จปุ๊บก็ผมก็ เจาะรูอะไรเงี้ยคือทำก็ให้รากมันอยู่ตอนนั้นผมก็คิดได้แล้วนะครับว่าเออเราต้องเจาะรูเอาให้รากไปอยู่ในไหอะไรเงี้ยเริ่มแรกคือเราทำอย่างนั้นก่อนเลย
คือคือส่วนหนึ่งที่เราอย่างงี้เราเอาวิธีการนี้คือเหมือนเขาบอกว่าเป็นบอนไซ ที่เหมือนบอนไซหรือเลี้ยงที่แบบโชว์รากนิดหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งวิธีการนี้คือแนวคิดนี้ก็มาอีกเป็นวิธีการปลูกของเราด้วยใช่ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ยังไม่สนใจเรื่องบอนไซเท่าไหร่ครับ
คือวิธีการนี้มันยังไม่ได้เกี่ยวมาเลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเลย
อยากจะโชว์รากอย่างเดียว
อยากโชว์รากอย่างเดียวแต่เนี้ย ผมก็ จะทำยังไงผมก็เพราะก่อนผมมีไหอย่างไหเงี้ยไหปลาร้าไหเก่าๆเงี้ยผมก็เอามาตั้งแล้วก็เอารากมาเทียบมาทาบดูเฮ้ย
ครับ ใส่ได้
มันสวยเออมันสวยดีเว้ยแล้วเราก็เจาะเจาะเจาะ
ครับ อืม
เจาะแต่ก่อนก็เจาะเจาะแล้วก็เอารากใส่ไปแล้วก็ดินใส่ แล้วก็เอาถุงคลุมไว้หน่อย คือให้มีความชื้นคลุมไว้ปุ๊บอ่ะมันก็เป็นนี่หว่า
อายังโตอยู่
อ่าผมก็ทิ้งไว้มันก็เป็นพอเป็นเสร็จผมก็เริ่ม
ยังโต
ทำมาเรื่อยเป็นทรงเป็นทรงอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็คือทำเป็นทรงมาก็ สวยอยู่แต่มันหาจุดจบไม่ได้คือเราจะหาอะไรมาใส่วางบนกระถางอย่างนี้
อืมแต่อย่างหนึ่งผมว่าปัญหาอย่างหนึ่งถ้าถ้าเราเลี้ยงเนี่ยมันต้องเจอปัญหาเรื่องของรากมันต้องโตไปเรื่อยๆ
ใช่ ก็คือถ้ารากมันโตเรื่อยๆถ้า ก็คือถ้ารากมันโตไปเรื่อยๆเนี่ยหมายความว่าเราเอารากเนี่ยเขาลงดิน
อืม
มันก็เกิดความเจริญเติบโตสมมติเราผมเอาเอาเอาอันเนี้ย เอาไหเนี่ยมาตั้งไว้บนดินอย่างเงี้ย
ครับ
รากเขาก็จะลงดินเพราะมันมีรู
อืม
พอมันลงดินเนี่ยมันก็เกิดความเจริญเติบโตแต่นี้เราเอาเอาหลักของคล้ายๆหลักเหมือนบอนไซอ่ะ
ครับ
คือถ้าเราใส่กระถางมันซะ การเจริญเติบโตมันก็ชะงักหรือมันก็จะโตน้อยลง
อืม
อ่ะฮะ มันก็ประมาณนี้ครับแล้ว มันก็ออกมาแต่ก่อนนั้นผมก็ พอทำไปมันก็มีช่วงที่เรามันมันหาจุดจบไม่ได้คือไม่เหมือนตอนที่เราผมผม
ไอเดียครั้งแรก
พูดตอนนี้เออไอเดียตอนนั้นไอเดียครั้งแรกมันจะไม่มีถึงขั้นว่าต้องเอามากระถางมาตั้งอย่างนี้แต่ก่อนผมก็ทำเสร็จปุ๊บพอมันเป็นเสร็จผมก็ตั้งลงดินมาทิ้งไว้ พอพอบอกเออสวยดีแต่ก็หยุดแค่ตรงนั้นอีก
จบ อ่ะ มันมันเหมือนมันจุดทางตันหา
เออ เออมันจุดทางตันคือหาเออไอเดียต่อไม่ได้ก็หยุดผมก็ทำงานผมต่อไป
ไอเดียต่อไม่ได้ ก็คือก็พักเรื่องนี้ไว้
เออก็พอเรื่องนี้ไว้ก็ตั้งไว้กับดินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตาย
อืม
ล่ามมันลงดินก็หยุดแค่ตรงนั้น
แล้ว ผมว่า อ่ะ หยุดไว้ละ หาจุดจบไม่ได้ แล้วขยับต่อยังไงครับ มากลับมาเริ่มต้นทำยังไงต่อครับ
ก็มันมีจุด เปลี่ยนผันคือผมทำงานโรงแรมอยู่ แล้วก็ มีช่วงหนึ่งที่แม่ผม ทำบ้านเช่าเงี้ย
ครับ
ผมก็ ออกจากงานมาทำมาดูแลบ้านเช่า แล้วก็ค้าขายด้วยที่บ้านเช่า
ครับ
ก็ค้าขายก็ ขายดีอยู่ก็ดีดีอยู่ตอนนี้พอมันก็มีเวลาว่างมากขึ้น
ถือว่าเป็นเหมือน ถ้าพูดถึงก็เป็นวิกฤต เป็นโอกาสของเราอะ จากเดิมที่เราทำงานอยู่
ใช่
โอ้โฮ ทำงานได้เงินเดือนปกติแล้วไม่ต้องมา ต้องมาตื่นมาเปิดร้าน เหมือนหา
คือทำงานเนี่ยเวลาเนี่ยมันจะจมอยู่กับการเดินทางของเราเนี่ยมันเยอะ
อืมครับ
ทำงานแปดชั่วโมง เดินทางก็สองสองสามชั่วโมงเข้าไปแล้วก็หมดไปแล้ววันหนึ่งแต่ถ้าเราค้าขาย
เดินทางอีก สองถึงสามชั่วโมง
เวลาผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปขายของหน้าบ้าน
ครับ
ห่างไม่ถึงร้อยเมตร
ครับ
ก็ขาย อันนี้พอขายเสร็จปุ๊บช่วงประมาณสักเก้าโมงเนี่ย คนคนมาเริ่มไปทำงานกันหมดแล้วซาแล้วผมก็จะเข้ามาที่บ้านก็จะมีเวลาแล้ว
ซาซาแล้ว ถือว่ามีเวลาเต็มที่แล้วกับการดูแล
อ่า ดูแลผมก็เริ่มลงมือทำอีกครั้งหนึ่ง
กว่าจะมาถึงวิธีการความสวยงามที่สมบูรณ์ ถือว่าเกือบสมบูรณ์ ตอนนี้ยังอยู่ในการ การแบบอนุบาลอยู่
ใช่ครับ
กระบวนการเริ่มต้นจริงๆเนี่ย กว่าจะมาถึงนี้ต้องทำยังไงบ้าง
คือเริ่มแรกเลยเราก็ต้อง
ต้องเพาะ
อ่าต้องเพาะใส่ถัง
ใส่ใส่ถังก่อน
ใส่ถังที่มีทรงสูงหน่อยสูงสักเมตรหนึ่ง
ตัว ตัวเฟื่องฟ้าเนี่ยเรา เราต้องเป็น เป็น เป็นเขาเรียกปักชำ
ใช่ครับเฟื่องฟ้าใช้ปักชำแต่ถ้าเป็นต้นไม้ มะขามอย่างเงี้ยที่ผมทำอยู่มะขามก็ใช้เม็ดเพราะว่ามันมีรากแก้ว
อืม
เพราะคือบางอย่างไม้บางอย่างเนี่ย เขาไม่ใช้ไม่ไม่นิยมใช้รากแก้วแต่ผมอ่ะนิยมใช้รากแก้วต้องการที่มีรากแก้วเพราะรากแก้วมันจะใหญ่
เริ่มต้นที่พี่บอกว่าการที่เพาะคือ หนึ่ง ถ้าเป็นเฟื่องฟ้าเนี่ยเราใช้เป็นกิ่งมา มาปักชำ ถ้าเป็นมะขามเนี่ยก็เป็นเม็ด
ใช่ครับ
อ่ะ เลือกวิธีการปลูก ปลูกในถัง
ใช่ครับ
ทำไมถึงปลูกในถัง
เออถังก็คือก็เรา
ทำไมไม่ปลูกในกระถางแบบ อ่า กระถางบาง กระถางเล็กๆ กระถาง อ่า มังกร อะไรเงี้ย
เออ
ปกติ
ถ้าปลูกในถังเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดู
คือ
เราจะพาไปดูคือในถังถังถังเนี่ยคือ มันเป็นวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวเรา
อื
ถังสีเนี่ยอย่างถังเนี่ยผมก็ไปซื้อจากร้านขายของเก่า
ม คือถังมันหาได้ง่าย
ใช่แต่ถ้า กระถางเนี่ยกระถางก็มีแต่ทรงเตี้ยๆแต่ถ้าใบสูงๆก็หนักเกินไปอีก
โอ้ มัน มันย้ายไม่ได้
อ่าหนักไปอีกแล้วแพงด้วย อย่างถังสีเนี่ยราคามันก็ย่อมเยาแล้วเราก็
อ่ะถ้าสมมติตรง อ่ะ นี่เป็นถัง ถังที่บอกว่า อ่ะ ปกติเราได้ถังมาเป็นถังเปล่าอย่างเงี้ย
อ่า ถังสีเงี้ยแล้วก็เอาสมมุติเราต้องการรากยาวเพราะผมก็เคยเคยปลูกถังเดี่ยวใช่ไหม ถังเดี่ยวเนี่ยรากมันก็ยังดินมันทรุดตัวไปอีกมันก็ทำให้รากสั้นลงไปอีก
อืม
คือเราปลูกปลูกเราเราปลูกเต็มนี่ใช่ไหม
ครับ
เราก็เห็นเออว่าความสูงมันน่าจะได้แล้วเนี่ยมันก็ได้ได้แล้วแต่เนี้ยมันมีปัญหาคือดินมันยุบตัวไปอีก
อ๋อ มันก็อัดแน่นลงไป
อ่ามันยุบพอยุบไปรากมันก็จะเตี้ยลงไปอีก ผมก็เลยใช้ปัญหาแก้ปัญหาด้วยการที่เอาถังสองใบประกบกันอย่างนี้
อืม อา
อ่าแล้วก็ลวดยึด
เพิ่มระดับลงไป
อ่าเพื่อให้มีความสูงมากขึ้น แล้วก็ตัดเปิดนี่
ตัดเปิด
อ่า แล้วก็เจาะรู ก็แล้วเราก็เอาดินก็คือดินผสมทั่วไปแล้วก็ปลูกใส่ลงไปเพื่อต้องการความยาวของมัน
อืม
มัน
พอเราปลูกตรงนี้ อ่า ผมว่าเราใช้เทคนิคยืด ยืดราก
ใช่
ยืดรากของ ของต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ย อยู่ในนี้กี่ กี่ กี่เดือน
ก็สัก ก็อยู่ที่พันไม้ด้วยครับถ้าถ้าอย่างเฟื่องฟ้าเนี่ยก็น่าสักหกเดือนน่าจะได้ หกเดือน
หก เดือน
อยู่ที่ความงามของเราด้วยระบำรุงดีอะไรดีดินดี
อืม
มันก็
ดินเราใช้ดินอะไรอะครับ?
ก็ใช้ดินทั่วๆไปเงี้ยก็มีผสมแกบ มะพร้าวสับ ขี้วัว นะฮะแล้วแล้วแกบเผา
อืม
แกบขาวแกบเผาผสมกัน
จริง ๆข้อ ข้อเหมือนแบบ เหมือนข้อเฉพาะของการปลูกพืช อาจเลี้ยง เลี้ยงต้นไม้แบบเนี้ยที่โชว์รากเนี่ย ต้อง ต้องใช้ยังไงครับ เป็นแบบว่าเป็นเทคนิคเลย ที่จะให้ดูแลเขาเจริญเติบโตงอกงามดี ใช้ดินทั่วไปแบบ
ก็เหมือน
มัน
หมายถึงหมายถึงว่าช่วงที่อยู่ในถังนี่ใช่ไหม
ทั้งอยู่ในถังด้วย ทั้ง เอาออกไป
อ๋อถ้าถ้าออกออกอยู่ในถังอยู่ในถ้าไปอยู่ในท่อแล้วดินอีกคนละแบบ
อ๋อ เหรอครับ
ถ้าอยู่ในถังเนี่ยเราดินที่ ให้มันมันดินทั่วๆไปเนี่ยครับแต่เราผสมให้มัน
อืม
ดินมันโป่งน้ำหน่อย เราก็ต้องรู้นิสัยต้นไม้ด้วยอย่างเฟื่องฟ้าเนี่ยเขาก็ชอบดินที่มันมันไม่มันไม่แฉะจนเกินไปแล้วก็ผสมแกลบลงไปแกลบเนี่ยมันก็จะช่วยให้ดินเนี่ยมันซุยขึ้น
อืม
มะพร้าวสับก็ช่วยให้ดินมันซุยขึ้น
ครับ
อ่ามันก็ทำให้มันเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ใส่ขี้วัวลงไปด้วยแล้วก็ผสมขี้วัวลงไปด้วย
ครับ อา อันนี้คือดินอีกประเภทหนึ่ง เลี้ยงเลี้ยงเขา
อ่าฮะ
หก เดือนก่อน
อ่าหกเดือน
พอ หก เดือนครบเสร็จปุ๊บ หรืออาจจะ เจ็ด เดือน แปด เดือน รากได้แล้ว คิดว่าได้แล้ว
ใช่
เราก็
ก็ดูไม่ยากครับถ้ารากรากมันมันจะถึงพื้นเนี่ยเราพลิกดูนิดนึงก็ได้เพราะรากเนี่ยมันจะลงไปในดิน
อืม คือเราเจาะรูเจาะรูใต้ถัง
อ่าใช่จะรู้ใต้ถังอยู่รูใต้ถังเนี่ยเราก็เจาะสักหกเจ็ดรูเนี่ย
อืม คือโชว์ว่า
เจาะเจาะ
โอเค เห็นแล้ว
อ่าแต่นี้ถ้าเราเราเราต้องการว่ามันรากถึงพื้นไหมเราก็ขยับถังนิดนึงแล้วก็ดูก็ได้
มีราก อืม ถ้าว่า เอ่อ รากถึง ถึงดินแล้ว
เออมันก็จะติดดินแล้วก็ตัดมันออก
โอเคแล้ว พร้อมที่จะขยายกลับมา
อ่า
กลับมาทางที่ ที่เราบอกว่า มาขึ้นที่เป็น ขึ้นโครงแบบนี้
ใช่ครับ
พอขึ้นโครงแบบที่ ที่เราว่าต้องการแล้ว เหมือน
เนี่ยพอเราได้ได้รากขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ เราก็ตัดก่อนตัด ตัดต้นพันธุ์มันทิ้งก่อน
ครับ
พันธุ์พันธุ์ลีลาวดีอะตัด ตัดแล้วก็ดูดูทรงมันก่อนว่า เราก็ใช้ดูทรงว่าเออมันมันพอยังไงได้บ้างจะเป็นทรงแบบไหน
อืม
ถ้าเราอย่างอย่างต้นเนี้ยผมก็จะเอาไว้สองกิ่งนี่ เพื่อจะทำ
อ๋อเลือก เลือกกิ่งเลือกกิ่งก็ตัดออก
อ่าเลือกกิ่งที่มันอ่าตัดแล้วก็เอาไว้แล้วก็เอาดินออกมาสมมติเราเราดึงออกมาแล้วมันก็ได้รากประมาณนี้ แล้วก็เอามาทาบกับท่อ แต่นี่ท่อกับกระถางเนี่ยกระถางเนี่ยมันสูงหกสิบ ผมก็ต้องเอาจาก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 ตรงเนี้ยให้ถึงพื้นเนี่ยก็หกสิบด้วย แล้วช่วงเนี้ยก็เป็นที่เหลือเป็นพื้นที่ของราก
อืม การดูแลก็
ก็
ปกติเหมือนดูแลต้นไม้ปกตินี่ใช่ไหมครับ
ใช่แต่เนี้ยพอวิธีการทำก็สมมุติเราเราทำอย่างนี้เสร็จเราได้เราได้รากมาใช่ไหมเราก็มาทาบ พอมาทาบเสร็จเราก็ดูว่ารากเนี่ยมันอยู่ตรงอ่าไปทางไหนมันอยู่ตรงไหน
ไปทางไหนได้บ้าง อืม
ทรงมันแต่ละต้นมันจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมีความเป็นเอกลักษณ์
อ่า เราก็จะดูว่าเรือรูมัน รากมันตรงไหนตรงไหนเราก็เจาะ เอาสีเมจิก แต้ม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 ว่าแต้มแต้มแต้มรากที่เราต้องการอ่ะถ้าเราไม่ต้องการรากมันไม่สวยมันไม่ต้องการเราก็ตัดทิ้ง ดูแต่งมันมั่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้มาปุ๊บ แล้วก็เจาะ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 อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เอาเราก็เอารากใส่ จับใส่ใส่ขึ้นทรงมัน
อืม
พอรากใส่เสร็จปุ๊บ แล้วเอาดินใส่ดินนี่ก็คือใช้ดินก้ามปูทั่วไปครับในท่อนี้จะใช้ดินดีหน่อย
ครับ
ใช้ดินก้ามปูผสมพวกแกบแต่นี่อันเนี้ยที่ผมบอกว่าไม่เหมือนกับอันนู้นอันนี้จะสมผสมแกบเยอะหน่อยเพราะเราต้องการ ให้มีความชื้นแต่ไม่ให้แฉะได้น้ำระบายได้ดีด้วยใช้แกบแล้วก็ใช้มะพร้าวสับ
อืม ครับ
อ่าฮะลงลงลงไป
ก็ถือว่า วิธีการปลูกเนี่ยก็ต้องดูแลนิดหนึ่งก็ต้องบอกว่าคนที่คอยดูแลให้วิธีการอ่ากว่าจะเพาะต้นกล้ากว่าจะมาถึงการขยายพันธุ์ขึ้นทรงแล้วก็ดูแลบำรุงให้เหมือนอย่างแน่นอนล่ะโชว์ราก
ใช่ครับ
วิธีการนี้ถือว่าเป็นวิธีการนวัตกรรมใหม่ที่หลายคนบอกว่า อาจจะไม่ค่อยได้เจอเรื่องของการเลี้ยงที่เห็นเห็นรากแบบนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ตอนนี้ตอนนี้มีขายยังครับ
อ๋อยังครับเพิ่งเริ่มทำอะครับยังไม่มีขาย
ยัง ยังเริ่มทำ ตอนนี้อยู่ที่ทำได้ประมาณกี่เดือนแล้วครับแบบจริงๆจังๆเลย
ที่จริงจริงๆจังก็ประมาณหกถึงเจ็ดเดือน
หกถึงเจ็ด เดือน
นะครับ
คิดว่าต้องใช้เวลาอีกพอสมควรนะฮะที่จะโชว์รากความสวยงามอีกสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมครับสำหรับคนไหนที่เห็นละมีความชื่นชอบไม้ดัด ไม้อ่าโชว์รากต่างๆโชว์รูปทรงต่างๆ ถ้าสนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมหรือมาดู ขนาด ดูรูปแบบต้นไม้กันก่อนจองไว้ก่อน
นะครับ
นะฮะติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับพี่ครับ
ติดต่อได้ที่ผมนะครับคุณต้นนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สี่ สี่ สอง สอง สามครับ
ครับผมก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นนวัตกรรมใหม่นะฮะเรื่องราวของการปลูกจากที่ปลูกอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอาวิธีการคอยดูแลบำรุงและมีเทคนิคนะฮะไม่ใช่ว่าการปลูกอย่างเงี้ยจะสามารถทำได้เลยแต่ก็มีเทคนิคการทำให้รากอยู่กันได้ง่ายอยู่กันแบบ กลางอากาศได้วิธีการนี้จะเป็นยังไงก็สามารถที่เข้ามาเยี่ยมชมมาดูแลหรือมาจองกันไว้ก่อนได้เพราะว่าต้องใช้เวลาการบำรุงอนุบาลอีกสักพักหนึ่งถึงจะเปิดขายในอนาคตต่อไปวันนี้ถือว่าเป็นอีกนวัตกรรมที่น่าสนใจต้องขอบคุณพี่ธนกรเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ